สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านปางเกลือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตสองค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงนลิชาเจริญเรืองค่ะ เป็นประธานบริษัทสร้างการดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงเปียธิดาท่าทองค่ะ ทำหน้าที่เป็นเลขานุการค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงไกรพักจันต้อยค่ะ ทำหน้าที่ผู้จัดการฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงไอรดาวันเกี้ยงค่ะ ทำหน้าที่รองประธานเลขานุการค่ะ
โรงเรียนของเราได้มีบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านปางเกลือ ได้ดำเนินกิจกรรม สานรักถักทอ
สานรักถักทอสืบต่อภูมิปัญญา
สืบต่อภูมิปัญญา หลักการและแหล่งที่มา เนื่องจากโรงเรียนบ้านปางเกลือ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านปางเกลือ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในตำบลน้ำไคร้เป็นหมู่บ้านที่แฝงไปด้วยกลิ่นอายความเป็นชนบท ผู้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มีอัธยาศัยไมตรี และยังมีศิลปวัฒนธรรมในตัว โดยเฉพาะการจักสานด้วยไม้ไผ่และการทอผ้า ที่นี่นับว่ามีชื่อเสียง และยังเป็นสินค้าโอท็อปประจำตำบลมายาวนานค่ะ
การสานและทอผ้าที่มีลวดลายโบราณสวยงาม เป็นที่ชื่นชอบแก่ผู้คนที่ได้พบเห็น แต่ชุมชนมีเพียงผลิตภัณฑ์แต่การสานหมวก และการทอผ้าขาวม้า ซึ่งทางกลุ่มจึงได้เห็นว่าเราควรมีผลิตภัณฑ์แต่การสานและการทอผ้าในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น ฉลอม หูหิ้วแก้วน้ำ ถาด ชุดเบรก หมวก ย่าม และในรูปแบบที่หลากหลาย และไปขายในช่องทางออนไลน์ เพื่อเป็นการต่อยอดสินค้าในชุมชน และเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดของการดำเนินกิจกรรม คือการได้ปลูกฝังคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต ประกอบด้วย ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านปางเกลือ สอง เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการบริหารจัดการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านปางเกลือ สาม เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดี ต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนบ้านปางเกลือ สี่ เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริ ห้า เพื่อให้นักเรียนคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนค่ะ
เป้าหมายคือ นักเรียนได้ความรู้ มีทักษะการบริหารจัดการ มีเจตคติที่ดีต่อกิจกรรม บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านปางเกลือ มีคุณลักษณะ ห้า ประการ ของโรงเรียนสุจริต และคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนค่ะ
ระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรมตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งบประมาณของเราแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง เงินยืมจากโรงเรียนบ้านปางเกลือ จำนวน สองพัน บาท ส่วนที่ สอง หุ้นจากสมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบ หุ้น หุ้นละ สิบ เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามพันสองร้อย บาทค่ะ
การดำเนินงานของกลุ่มสานรักทักทอสืบต่อภูมิปัญญา ได้ดำเนินกิจกรรมจัดทำหมวก หูหิ้วแก้วน้ำ ฉลอม ชุดเบรก ถาด ย่าม ได้นำสินค้าจากในชุมชนและผู้ปกครอง ไปขายในที่ต่างๆ และจำหน่ายสินค้าช่องทางออนไลน์ การขายสินค้า จัดนิทรรศการ และออกงานต่างๆ รวมทั้งประสานกับหน่วยงานภายนอก เช่น เข้าร่วมโครงการผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ กระทรวงได้นำผลงานไปจัดแสดง และจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนไทย ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน และได้รับการสนับสนุนจากเขื่อนสิริกิติ์ค่ะ
โดยการดำเนินงานทุกขั้นตอนจะมีคณะกรรมการดำเนินงาน และปปช สปทน้อย คอยตรวจสอบกิจกรรมของบริษัท ผลการดำเนินกิจกรรมทำให้เราได้รับผลประโยชน์ สาม อย่าง คือ ส่วนที่หนึ่ง คือสมาชิกมีรายได้ระหว่างเรียน ส่วนที่สอง ได้รับประสบการณ์ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ และสร้างสรรค์สินค้าที่แปลกใหม่ และส่วนที่สาม ที่สำคัญที่สุดคือ มีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตค่ะ ผลจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เป็นเงิน สามพันสองร้อย บาท ต้นทุนเป็นเงิน สามพันหกร้อย บาท ยอดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบ บาท ยอดคงเหลือเพื่อจัดสรรกำไรเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบ บาทค่ะ
ผลการจัดสรรผลกำไร หนึ่ง จ่ายค่าโบนัสกรรมการ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ สอง จ่ายเงินปันผลผู้ถือหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน ห้าพันหกร้อยห้าบาท สาม จ่ายเพื่อสาธารณประโยชน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สองพันสองร้อยสี่สิบสอง บาท สี่ เป็นเงินทุนสำรองของบริษัท สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ห้า ค่าดำเนินการ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิ น ห้าร้อยหกสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบ บาทค่ะ
จากการดำเนินงานของบริษัทสร้างการดี กลุ่มสานรักถักทอสืบต่อภูมิปัญญา สิ่งที่ได้รับมากกว่ารายได้คือ
ทักษะกระบวนการคิดกลุ่มของพวกเราได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ต่อยอดสินค้าของชุมชน และต่อยอดงานสานด้วยไม้ไผ่ที่มีอยู่ ในรูปแบบที่สร้างสรรค์ ในการใช้กระบวนการวางแผนการตลาด และดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอนค่ะ
มีวินัยโดยการทำงานในกิจกรรมโดยใช้เวลาว่างและวันหยุด ซื่อสัตย์สุจริตโดยการรับการสั่งซื้อสินค้า ส่งสินค้าทางช่องทางตลาดออนไลน์ ให้ตรงต่อเวลาและความต้องการลูกค้าค่ะ
การอยู่อย่างพอเพียง โดยนำทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชน มาใช้กับประโยชน์อย่างคุ้มค่าและมีจิตสาธารณะ โดยในกลุ่มเรามีความภาคภูมิใจมากที่สุดคือ การนำสินค้าจากชุมชนและผู้ปกครอง ไปขายในพื้นที่ต่างๆ และจำหน่ายในช่องทางออนไลน์ เพื่อเป็นการช่วยเหลือกระจายสินค้าให้กับชุมชนและเป็นการอนุรักษ์ สานรัก ถักทอ สืบต่อภูมิปัญญา ให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานตลอดไป
ขออนุญาตค่ะ
เลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามา มาดูเข็มกลัดดอกไม้ไผ่ ผลิตจากวัสดุธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แข็งแรง ทนทาน สีสันสวยงาม ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม เหมาะสำหรับคนที่รักธรรมชาติ และชื่นชอบงานหัตถกรรมไทย เป็นการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ไทย และช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยค่ะ
เข้ามาดูได้ค่ะกระเป๋าไผ่สานไม่ใช่แค่กระเป๋า แต่เป็นงานศิลปะที่สานด้วยใจทำจากวัสดุธรรมชาติ อย่างไม้ไผ่คุณภาพดี ออกแบบมาเพื่อคนรักธรรมชาติ และแฟชั่นที่ไม่เหมือนใคร เป็นการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ไทย และช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยค่ะ
มาจ้า มาซื้อผลิตภัณฑ์ผ้าทอพื้นเมืองของชุมชน เช่น ผ้าขาวม้า ย่าม และผ้าคลุมไหล่ ไม่ใช่แค่ผืนผ้า แต่คือเรื่องราวและวิถีชีวิตของคนไทยที่ผ่านฝีมือการทอที่บรรจงและประณีต สร้างสรรค์เป็นผลงานชิ้นเอกที่ผสมผสานความสวยงามและความแข็งแรงค่ะ
มาลัยไผ่สาน ผลงานหัตถกรรมจากธรรมชาติ สร้างสรรค์ด้วยใจ ใส่ใจทุกรายละเอียด สวยงาม อ่อนช้อย เหมาะสำหรับทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการบูชา การประดับตกแต่ง หรือของขวัญแทนใจ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนบ้านปางเกลือได้เลยค่ะ ขออนุญาตค่ะ
พวกเรากลุ่มสานรักถักทอสืบต่อภูมิปัญญา ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ